สวัสดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการมิกาไปเอ็กเกมเมอร์อีกแล้วนะครับผม <coughs> วันนี้อาจเสียงจะเปลี่ยนก็ได้นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม เกมมิคุฮาซึเนะมิคุนะครับโปรแกรมเมอร์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เราจะมาเริ่มเพลงแรกกันเลยนะฮะ เราจะมาเริ่มเพลงแรกกันเลยนะครับผม เอาเมาส์ออก เพลงแรกที่เราจะร้องนะฮะคือเพลงอะไรดี เพลงอะไรดีนะ เราเพลงเอาเพลงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพลงที่ทุกคนชื่นชอบนะฮะ ก็เล่นกันทุกคนเนาะ เพลงเนี้ย นะฮะ ต้องกดรับลูกตาติ
よね。その1、いつもと違った見方に気がつくこと。その2、ちゃんと進までみること。いいね。その3、私の一言には3つの言葉で返事すること。わかったら右手がお留守なの。なんとかして。
ต้องมีสตินะ
別にわがままなんて言ってない
เล่นอย่างเดียวมันไม่อะไรมากมายครับ
から。君に心から思ってほしいの。かわいいって世界で一番の姫様。気がついてねえねえ、待たせるなんてないよ。私を誰かと思ってるの。もうなんだか甘いものが食べたい。今すぐによ。
จะทำให้100คอมโบให้ดูนะฮะ
いちごの乗ったショートケーキ、こだわり卵のとろけるプリン、みんなみんな我慢します。わがままな子だと思わないで。私だってやればできるの。
แป๊บหนึ่งนะครับ ขอเวลาสักครู่สั้น มาอีกแล้วนะครับผม เมื่อกี้เฟลไปหนึ่งรอบนะครับพอดีมีคนมาแล้วครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็จะมาเล่นเกม เล่น เอ้ย เล่น โอ้โห เราก็ได้เนี่ย เกม เล่นใหม่นะฮะ มาเล่นเดิมเลย มา What is mean meal นี่เบ้ เอาเลยครับ
世界で一番お姫様、そういう熱い心よね。その1、いつもと違う髪型に気がつくこと。その2、ちゃんと靴まで見ること。いいね。その3、私の一言には3つの言葉で返事すること。わかったら右手がお留守なの、なんとかして。別にわがままなんて言ってないんだから。君に心から思ってほしいの。可愛いって世界で一番の姫様。気がついてねえねえ、待たせるなんてないよ。私を誰だと思ってるの。もうなんだか甘いものが食べたい。
โอ้ย
今すぐによ。
234 คอมโบแล้วนะ โอ้โห ทำไปได้ไงเนี่ย โอ้โห เรา ไม่ได้ใช้บอทนะฮะ
いちごの乗ったショートケーキ、こだわり卵のとろけるプリン。みんなみんな我慢します。わがままな子だと思わないで。私だってやればできるのだとて答えるわよ。
ป้าจำแล้ว เกือบได้300แล้ว
当然ですが、で私は世界で一番お姫様。ちゃんと見ててよね。どこかに行っちゃうよ。不意に抱きしめられた。不意そんな惹かれるはずないよ。そう言ってそっと向く君。こっち向危ないわよ。
ได้กันไปนะฮะ ก็เสียดายกันไปนะครับโดย เกือบเอารถที่เห็น
よくできました。
นะครับผม ต่อไปเราจะมาเล่นเพลงนี้กันเลยครับเพิ่งโหลดมาสดๆกันเลยนะฮะ เรามาเล่นอันดับ hard ดีกว่าเพื่อความไม่ประมาทเนาะ แต่เราก็จะไม่เยอะ ด้วยนะครับ โอ้เมื่อกี้ความยาวผมมากเอ้ยเฮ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 ้ยเอาเข็น
かつて歌うこと
ต้องใช้สตินะครับแล้วก็ฟังจังหวะดีๆถึงจะกดได้
あんなに楽しかったのに、今はどうしてかな、何も感じなくなって、懐かしい顔思い出すたび少しだけ安心する。歌える音日ごとに減り迫る最後に怯え、信じたものは都合のいい妄想を繰り返し映し出す鏡。歌姫をやめただけつけるように叫ぶ最高速の別れの歌。僕は生まれとして気づく所詮人の真似事だとしてなお歌い続くとはの命と戦いのたとえそれが自分力をなくのも邪魔だそれの人決意の身を立ち人が追い上げ汁をこすを一つで気づく霊の中で眠る心にとこいたことがじきに記憶のなくなってしまうなんてでもね、あなただと忘れないよ。楽しかった時に刻みつけた歴の味は今も残ってるといいな。僕は歌う最後あなただけに聞いてほしいと思うと歌いたいと願うけれどそれが好きされないここでの別れが予告の思い続けて続けてけど一に完全された物語は幕を閉じるそこに何も残せないとやっぱ少し残念な声も記憶それ以外は流れ薄れ流れも歌声それがオリジナルにかなうこともないとして歌い切ったことは決して無駄じゃないと思いたいよ。ありがとう。そして、さよなら。
ที่กูยังจากกันไป มันอ่านว่า The Dice เอ้ย Dice Supper
もうちょっと頑張ろうね。
Supper เปล่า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 แล้วก็ off คือเหมือนแบบว่าคือปิด เหมือนแบบว่าปิดมิกูไปช่วงระยะเหมือนว่ามิกูเศร้ามั้งเนาะ นะฮะ ต่อไปเราจะมาเล่นเพลง และเพลงนี้เล่นยากมากเนี่ยผมเล่นลำดับ hard ด้วยนะมันยังยากเลย แล้วผมเล่นลำดับได้ มันจะยากแค่ไหนอ่ะ แตดแตดตูด กดรัวๆทั้งเพลงเลย
กลัวนะครับผม กับเกมนี้ค่ะ
จะบ้าตาย นิ้วปวด
เดี๋ยวปวดเลย
ยากกดได้นะ ยากมากครับท่านผู้ชมครับ แต่ได้แล้วด้านเดแต่ว่าคือเราอยู่ในปันกลางกลางอ่ะน่าจะนะ เพราะว่าเพลงนี้ผมกดไม่ค่อยเก่งเลย เพลงเนี้ยเพลงโปรดผมเลยผมชอบทุกคน เป็นเพลงที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะ
ต่อไปเรื่องอะไรตรงนี้กันนะ
นะเพลงเนี้ยผมชอบมากเลย ลูกนี้อร่อยนะครับ
重ね重ねてまた先に思い浮かぶ君のこと。思い切って前髪を切ったとしたの聞かれたくて。のスカート、お花の髪飾り、そして出かけるの今日も私の
<laughs>
お願い時間を止めて泣きそうなの。でも嬉しくて死んでしまうわ。
เย่ เย่ นะได้อันดับดีนะครับผมคือกรีดหรือกรีนนะฮะ กินแปลว่าเขียนว่า นะครับผมเพลงต่อไปกันเลย เพลงอะไรวะก็ลืม ก็เพลงจบกันหมดแล้วนะครับผม ก็ขอจบรายการกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ